พบกับอาจารย์เกียงเหมือนเดิมครับ EP 9 นะ XRP นะครับ เดี๋ยวตั้งแต่ SEC ได้ ยื่นอุทธรณ์ ยกเลิกนะฮะคดี SEC นะคดีของ XRP เป็นที่เรียบร้อยแล้วอย่างเป็นทางการเนาะแล้วมี FC ถามมาว่า โอ้ยราคาอาจน่าจะไปถึง 20 ดอลลาร์นะครับอ๋ออาจารย์ก็ตอบว่าถึง 20 ดอลลาร์อาจารย์ก็จะเก็บสะสมอีกนะครับ ไม่ได้ว่าจะขายนะฮะ เป็นการ ศึกษานะครับอยู่ที่มุมมองของแต่ละคนเนาะว่าจะซื้อยังไงนะจะเป้าหมายถึงที่เท่าไหร่นะครับอยู่ที่ สไตล์การเทรดของใครของมันเนาะ ไม่สามารถที่จะมาชี้นำหรือ แนะนำการลงทุนใดทั้งสิ้นนะครับอาจารย์นี่ก็คือเป็นการวิเคราะห์ตามสเต็ปของอาจารย์เกียงเท่านั้นนะฮะ จะไม่เหมือน กับที่อื่นนะครับ ก็คือ ก็ข่าวอาจารย์ก็ดูบ้างส่วนมากเราจะเน้นพวกกราฟเทคนิคมากกว่านะครับจะเน้นกราฟเทคนิคพวก Elliott Wave มากกว่าแล้วก็ Fibo แค่นั้นนะครับ ข่าวก็เป็น ดูเป็นองค์ประกอบเฉยๆนะครับดูเป็นองค์ประกอบเฉยๆแต่ มี FC ถามว่าโอ้ย20โอ้ยต้องศึกษามาก็คืออาจารย์ก็ศึกษาตามแนวทางของอาจารย์เนาะ แบบนี้มันเลียนแบบไม่ได้เนาะแล้วแต่นะครับแล้วแต่ว่าความถนัดของใครของมันนะครับการเทคนิคบางคนก็เทรดสั้นแต่อาจารย์ถือยาวนะยาวมากยาว ก็สะสมฮะถึง 20 ดอลลาร์ก็สะสมอยู่ก็จะซื้ออยู่นะครับ30 ดอลลาร์ก็จะซื้อสะสมไว้นะฮะชอบนะครับชอบ เหรียญนี้มากนะครับอันดับหนึ่งเลยนะครับ หลังจากนี้นะครับ ก็นี่เนาะอันนี้คือราคา 20 ดอลลาร์อยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะทำเส้นไว้ให้นะ เนี่ยอันนี้คือเส้น 20 ดอลลาร์อยู่ตรงนี้ข้างบนนี้เอาเป็นสี ชมพูเลยฮะ นี่คือเส้น 20 ดอลลาร์นะครับ มันอาจจะไม่ไปถึงตอนนี้ก็ได้นะฮะตอนนี้อาจจะไม่ไปถึงเนาะดูจากกราฟนะครับเห็นไหมฮะ มันอาจไม่ ถ้าเกิดเป็นแบบนี้ก็ไม่ใช่นะฮะสมมติว่าอันนี้ขึ้น3เนาะขึ้น3ลงมาขึ้น4แล้วเด้งไป 20 ดอลลาร์นี้โอ้มันน่าจะตลกนะฮะ แป๊บเดียว 20 ดอลลาร์น่าจะตลกนะครับน่าจะ หรืออาจจะเป็นไปได้ก็ได้ ฮะ แต่ อาจารย์ว่าไม่น่าจะนะฮะอันนี้อยู่ที่ หรืออาจจะอยู่ที่ อีกรอบหนึ่งว่าจะปีไหนเนาะแต่อาจารย์เขาจะดูว่าเนี่ย เราก็สามารถ ดูแนวโน้มราคาได้ว่าจะไปถึงช่วงไหนนะครับ สมมติว่าอันนี้เป็นขึ้น1เนาะ1อันนี้กราฟมันเลยนะครับ1 2 3 4นะฮะ5 5อาจจะอยู่จุดนี้นะฮะ อยู่จุดนี้นะฮะ แต่ถ้าเกิดมัน FOMO จริงนะฮะหรือว่ามีการใช้งานได้จริงเนี่ย FOMO ก็นับก็อาจจะเป็นไปได้ที่ว่ามันก็ทยอย1 2 3นะฮะ4 5นะฮะแล้วก็จบรอบตรงนี้แล้วก็ นี่ลงมานะครับแล้วก็ A B C D ลงมาตรงนี้นะฮะประมาณนี้ ต่อไปอันนี้เป็นคลื่นต่อไปนะฮะอันนี้เป็น Elliott Wave นะครับ Elliott Wave อาจลงมาอาจจะไม่ต่ำกว่าที่ตัวนี้6 ดอลลาร์ นะครับหรือถ้าเกิดไม่ต่ำปุ๊บมันก็จะไปต่อนะอันนี้คือสมมติว่า ลงมาเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็อาจจะ sideway ออกข้างไปนิดนึงนะครับ แล้วก็มันก็สร้างคลื่นต่อไปฮะ1 2 3อาจจะแตะที่20ดอลลาร์ที่ขึ้น3ก็ได้นะครับ อาจจะแตะขึ้นก็ได้อันนี้เป็นการ ดูแนวโน้มเฉยๆนะฮะ ดูแนวโน้มราคามันหรือมันอาจไปตั้งแต่ตรงนี้ก็ได้ปุ๊บทีเดียว ก็ได้นะฮะ อันนี้คือเป็นการคาดการณ์ราคาเนาะเป็นคาดการณ์ราคาเฉยแต่ตอนเนี้ยณตอนเนี้ยอยู่ในขึ้น3อยู่จะลงขึ้น4ถ้าลงขึ้น4แล้วปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดขึ้น4นานๆอาจจะเป็นการ FOMO มานะ บางคนอาจจะแบบว่า อันนี้จบขึ้น5ละ ขึ้น5อาจจะอยู่ตรงนี้นะครับ ปุ๊บเราลงมา A B C D ตรงนี้ ปุ๊บอาจจะเป็นขึ้นเริ่มขึ้น1ใหม่1 2 3มันอาจจะวิ่งขึ้นไป13ดอลลาร์เลยอย่างนี้ก็ได้นะครับ มันอยู่ที่ FOMO ของ ทั่วโลกนะว่าจะไปถึงช่วงที่เท่าไหร่นะฮะ อยู่ที่การใช้นำไปใช้จริงด้วยครับก็ประมาณนี้นะฮะ20ดอลลาร์ก็แค่เอื้อมเนาะ ช่วงนี้อาจารย์ก็เก็บนะเนี่ยช่วงตั้งแต่2ดอลลาร์เนี่ย2ดอลลาร์ถึง20ดอลลาร์อาจารย์ก็ยังเก็บอยู่เก็บสะสมไปเรื่อยๆฮะ นะครับไม่ได้ขายอะไรเลยนะครับตาม step ตามเป้าหมายของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะไม่ว่ากันนะครับ เดี๋ยวจะย่อกราฟลงมาอาจารย์ย่อกราฟลงมานะจะย่อให้ดูก่อนนะฮะ เห็นไหมต่อไปอ่ะ20ดอลลาร์มันก็เป็นแค่จุดเล็กๆเป็นคลื่นเล็กๆนะฮะ20ดอลลาร์ก็อาจจะเป็นคลื่นเล็กๆนะครับ เนี่ย ตรงนี้มองไม่เห็นเลยเห็นไหมครับอันนี้กราฟมันนะฮะกราฟมันเลย เนี่ย เป็นคลื่นเล็กๆแบบนี้ก็ได้นะ เนี่ยฮะสมมติว่าหัวลูกศรนี่อาจารย์สะสมเนาะสะสมสมมติว่าอาจารย์สะสมถึงตรงนี้แล้วปุ๊บเนี่ย อาจารย์ไม่ขายอาจารย์ก็สะสมไปเรื่อยๆฮะสะสมสะสมไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับเล็กนิดเดียวนะฮะ เนี่ย มีโอกาส ไปต่อได้อีกไกลเลยฮะ1 2 3 4เงี้ยโอ้โหดูเป็น100ดอลลาร์นะฮะ ได้นะฮะอันนี้คือแค่ ประมาณการนะฮะประมาณการราคานี่ไม่ได้ชักจูงหรือแนะนำการลงทุนหรือว่าแบบแผนการลงทุนไม่เหมือนกันนะครับเนี่ย อันนี้ไม่ว่ากันนะครับอยู่ที่ step ใคร step มันเนาะ เพราะว่ายังไงเสร็จแล้วสุดท้ายแล้วทุกอย่างที่คุณทำทั้งหมดทั้งสิ้นในบนโลกใบนี้ ก็ไม่สามารถเอาไปได้มาแค่ตัวก็ต้องกลับแค่ตัวเดียวตัวเปล่า ไม่มีใครที่สามารถที่จะเอาสมบัติอะไรไปได้นะ หรือจะเอาที่ดินไปได้หรือจะเอาวัตถุอะไรต่างๆไปได้ไม่มีทางนะสำคัญที่เวลานะครับ เนาะเวลาที่เหลืออยู่บนโลกนี้ อันนั้นก็มาเป็นทานเนาะเป็นทานบารมีนะฮะ ในการ แชร์เนาะแชร์ความรู้ให้คนสนใจแล้วกันครับคนสนใจมาติดตามหรือว่ามาก็ได้บุญนะฮะอาจารย์ไม่ได้ต้องการอะไรทั้งสิ้นนะครับแค่เป็นการแชร์ความรู้เลย ให้โดยไม่หวังสิ่งอะไรเลยนะฮะก็แค่ให้ดูแนวโน้มราคาดูเฉยว่ามาช่วยกันว่า จะไปถึงที่ราคาเท่าไหร่เนาะ แต่ XRP นี่น่าสะสมนะน่าสะสมอยู่ที่20นะ เห็นไหม20 ดอลลาร์ก็ยังสะสมจะเป็น30 ดอลลาร์ก็สะสมนะครับจะบอกว่าไว้ก่อนนะฮะจะไม่ขายฮะ เหรียญเป็นเหรียญที่ชอบนะเหมือนรักหมาก็ไม่อยากขายนะฮะเนี่ย40 30 ดอลลาร์อะไรเงี้ยดูนะครับดูสังเกตดูกราฟนะฮะ ดูกราฟนะครับเนี่ยเล็กนิดเดียวเองเห็นไหมฮะ ยังไปได้อีกไกลนะแต่ระยะสั้นเนี่ย ก็น่าอยู่ที่ประมาณตอนนี้ก็อยู่5 ถึง 10 ดอลลาร์ได้นะฮะเพราะ10 ดอลลาร์ก็ประมาณนี้นะฮะ เนี่ยประมาณนี้นะฮะประมาณขึ้น5นะฮะจบขึ้น5แล้วขึ้น Elliott Wave ขึ้น2ต่อไปนะครับ มันเป็น Elliott Wave เพิ่งเริ่มต้นนะอันนี้เป็นน่าจะเป็นเพิ่งเริ่มต้นดูจากกราฟแล้วนะครับเนี่ยดูจากกราฟแล้ว เป็นเพียงแค่เริ่มต้นนะครับตรงจุดนี้ นะครับ สุดท้ายก็แล้วก็อยู่ที่ตัวเหรียญนะว่า จะไปถึงไหนเนาะ โอเคครับเดี๋ยวให้ไง เจอกันอีก EP ต่อไปนะครับถ้าติดตามอาจารย์ก็กดไลค์กดแชร์ได้นะฮะ วันนี้ก็ประมาณความรู้ประมาณนี้นะครับผมสวัสดีครับ